สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการตัดแต่งกิ่งมะนาวที่ถูกต้องถูกวิธีนะคะ กับอาจารย์เปียกจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดแพร่นะคะค่ะเดี๋ยวจะให้อาจารย์นะคะช่วยสอนวิธีการตัดแต่งกิ่งค่ะ
ในส่วนของการตัดแต่งกิ่งมะนาวนะครับหนึ่ง เราจะสังเกตว่าทรงพุ่มที่มันแน่นทึบนะครับ มันจะบดบังเรื่องของแสงนะฮะที่จะเข้าไปสู่ทรงพุ่ม เพราะแสงนี่สำคัญนะครับ กับพืชหลายๆชนิดนะครับ เพราะว่าพืชมาสร้างอาหารด้วยการสังเคราะห์แสงนะครับ ทีนี้ใบที่ไม่ถูก แสงก็จะไม่มีการสังเคราะห์แสง ใบพวกนี้ก็จะเป็นภาระดึงอาหารนะครับ จากใบที่เขาสร้างอาหารได้ มันก็จะแย่งอาหารจากดอกจากผลของเรานะครับ ฉะนั้นการตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มผลผลิตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในวันนี้เราจะตัดแต่งทรงพุ่มข้างในนะครับให้เป็นลักษณะฝาชีหงายนะครับ หลังจากตัดแต่งภาพรวมของทรงแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการตัดยอดนะครับ เพื่อที่จะเตรียมทำมะนาวนอกฤดูนะครับ ที่จะบังคับให้ออกดอกในช่วงเดือนตุลาคมต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ กิ่งที่มันตั้งข้างในพวกนี้เอาออกได้ครับ
เอานี่ออกหมดเลย
ครับ เพื่อเปิดทรง ตรงกลางมันก่อนนะครับ เปิดข้างในให้โล่งนะครับ จริงๆถ้าเราตัดหนักในครั้งแรกนะครับ ปีถัดๆไปเราก็แค่มาเล็มนะครับ อย่างวิธีการตัดยอดนะครับ เราให้เราดูกิ่งที่เราจะตัดนะครับความยาวของกิ่งนี้นะครับ ถ้าเราแบ่งกิ่งออกเป็นสัก4ส่วนนะครับ ก็ตัดไม่ให้เกิน2ส่วนนะครับ อันนี้ผมจะตัดแค่1ส่วน สมมุติจะตัดส่วนนี้เพื่อให้ ตรงนี้มันเกิดแตกยอดใหม่นะครับ ในการที่จะ เป็นตาดอกต่อไปนะ มันจะมียอดออกมา แล้วเราก็จะชักนำให้เกิดตาดอก ถ้ากิ่ง นี้ กิ่งตั้งจะเอาออกนะครับ แล้วก็ยอดนี้นะครับ จะให้มันแตกยอด นะครับ ส่วนกิ่งนี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ได้ ดูนะครับนี่มันจะมีส่วนสีเขียวกับเริ่มเป็นสีน้ำตาล อันนี้เมื่อก่อนมันพัฒนาไปเป็นดอกแล้วนะครับ เราก็คุมทรงพุ่มโดยตัดตรงนี้ได้ นะครับ พอปีถัดไปกิ่งนี้มันก็จะโตขึ้นนะครับ แต่ทรงพุ่มของเราก็ยังจะเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการ ตัด ยอดนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้ แตกตาใหม่ แตกเป็นตาดอกใหม่นะครับ ทีนี้อย่างกิ่งเนี้ยนะครับ จะสังเกตว่ามันถี่มากนะครับ มันมีหลายกิ่งมาก ฉะนั้นเราก็จะเลือกกิ่งที่มัน ดูนะครับ 1 2 3 4นะครับ กิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยผมจะไม่เอา นะครับ ไม่ต้องมาแย่งอาหารกัน นะครับ กิ่งนี้จะเลี้ยง3กิ่งนี้ แต่3กิ่งนี้จะแตกยอดไปใหม่ ฉะนั้นจะขอไว้แค่2ยอดนี้นะครับ ก็จะตัดนี่ชิดนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นยอดใหม่ โอเค เนี่ยครับ
โอ้มันต้องใช้
ตัดหมุนหมุน
นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีดอกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับโดยปกติพวกไม้ผลทั่วไปเราควรที่จะมีการบำรุงต้นก่อน นะครับประมาณ1หรือ2อาทิตย์ให้เราใส่ปุ๋ยอาจจะเป็นสูตรเสมอนะครับผสมยูเรียไว้ก่อนก็ได้ หรือสูตรเสมออย่างเดียวก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น15 15 15หรือ16 16 16ใส่นะครับหลังจากนั้นสัก2อาทิตย์เราก็มาทำการตัดแต่งนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราต้องเตรียมต้นเขาให้พร้อมก่อนนะครับ ต้นเขาแข็งแรงก่อนถึงไปตัดแต่หลายๆคนนะครับชาวสวนหลายๆคนเนี่ยจะใช้วิธีการตัดแต่งก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ยทีหลังซึ่งบางทีเวลาเราใส่ปุ๋ยทางดินนะครับมันไม่ได้ดูดกินได้ไวๆเลยนะครับฉะนั้นเราก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมของต้นก่อน นะครับนี่คือหลักการใส่นะครับต้นหนึ่งนะครับโดยปกตินะครับพวกกลุ่มของไม้ผลพวกนี้นะครับ ให้ดูที่ทรงพุ่มนะครับ ทรงพุ่มรัศมีไม่ใช่รัศมีครับเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรอย่างเงี้ยก็จะใช้อยู่ประมาณ100กรัมในมะนาวนะครับหรือ1ขีด นะครับถ้า2เมตรก็อาจจะ200กรัมเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
โล่งโจ้ง
นี่คือสภาพตอนที่เสร็จแล้วค่ะ แล้วพอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วหลังจากนั้นกี่วันเราใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็ถ้าเราใส่ก่อนหน้าก็อาจจะ ช่วงที่เขาแตกยอดนะครับก็อาจจะให้ยูเรีย ไปหน่อยนะครับยูเรียเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องถึงกับ1ขีดเนาะเพราะว่ามันมีสูตรเสมออยู่แล้วจริงๆหลังตัดแต่งไปนะครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนสมมติถ้าใครมีการใส่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หลังจากตัดแต่ง มันผ่านมา2อาทิตย์แล้วใช่ไหมครับก็ใส่ได้เลยแต่ถ้าใครไม่ได้เตรียมต้นไว้ก่อนนะครับเช่นวันนี้อย่างตัดไปที่ต้นนั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราตัดแต่งวันนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใส่ได้เลยในวันนี้
ใส่ได้เลยเพราะว่าก็คือเราต้องใส่ในช่วงจังหวะที่
นะครับ ประเด็นคือมันมีความชื้นในดิน
ค่ะ
ฉะนั้นก็ขอแค่ดินมีความชื้นครับหลังฝนตกใส่ก็ได้ครับแทน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ